ผมขยับพาไปอีกหนึ่งชุมชนครับเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับชุมชนสันติชนสงเคราะห์ ชุมชนนี้คุณผู้ชมครับได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงพอน้ำทะเลหนุนปุ๊บน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็เข้ามาท่วมนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาต้องเอาเงินมาลงขันกันเพื่อไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงมาใส่เครื่องสูบน้ำแล้วก็สูบน้ำออกจากชุมชนไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเหลียวแลดูแลเขาเลยสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างติดตามรายงานสดเพิ่มเติมกับคุณเออนุศักดิ์ภูมิเทศเชิญครับ
ขอบคุณครับพี่แชมป์ครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านที่นี่ต้องทนอยู่กับปัญหาน้ำท่วมมานานเดือนกว่าๆแล้วนะครับที่สำคัญท่วมวันละ2ครั้งอีกด้วยทุกคนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะกำแพงที่กำลังทรุดโทรมซึ่งเป็นกำแพงที่กันน้ำในพื้นที่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับด้านขวามือนี้นะครับเป็นสภาพชุมชนสันติชนสงเคราะห์โซนซีนะครับอยู่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับซึ่งแน่นอนครับอยู่ติดกับคลองบางกอกน้อยที่อยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแน่นอนครับว่าถ้าน้ำทะเลหนุนสูงจะทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นชุมชนแห่งนี้จะถูกน้ำท่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าตอนนี้น้ำจะยังไม่ท่วมในชุมชนนะครับแต่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน้ำก็จะไหลเข้ามาท่วมขังในชุมชนแห่งนี้เหมือนทุกๆวันซึ่งชาวบ้านประสบปัญหานี้มานานเดือนกว่าๆแล้วนะครับบางจุดท่วม 1-2 เมตรเลยทีเดียวที่สำคัญคือท่วมวันละ2ครั้งนะครับอย่างวันนี้ก็คือจะท่วมตอนบ่ายและอีกครั้งก็คือ 2-3 ทุ่มกว่าน้ำจะลดกว่าจะได้นอนชาวบ้านตั้งแต่คลองน้ำตาลที่จรัญสนิทวงศ์34จนถึงสะพานบางกอกน้อยกว่า100หลังคาเรือนใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาไปดูปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้น้ำไหลท่วมชุมชนแห่งนี้นั่นก็คือกำแพงสูงที่เป็นคันกั้นน้ำตรงนี้นะครับอายุ 11 ปีแล้วแน่นอนนะครับว่าอายุเยอะขนาดนี้และอยู่ติดกับน้ำแบบนี้นะครับบางจุดฐานรากก็เริ่มทรุดตัวลงนะครับแล้วก็กำแพงบางจุดเนี่ยมีช่องโหว่ทำให้น้ำไหลทะลักเข้ามา ในพื้นที่ชุมชนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้สำนักการระบายน้ำนะครับมีโครงการที่จะ ทำกำแพงกั้นน้ำอันใหม่นะครับสูงกว่าระดับน้ำประมาณ 1.8 เมตรซึ่งตอนนี้ดำเนินโครงการมาแล้ว 74 วันในระยะเวลาทั้งหมด 200 วันแต่กำแพงอันใหม่ยังไม่มาถึงจุดของชุมชนแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงความรู้สึกของชาวบ้านกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ลำบากยังไงบ้าง เราอยู่กับพี่ธานีนะครับซึ่งเป็นประธานชุมชนที่นี่นะครับ แน่นอนครับว่าน้ำท่วมบ้านเนี่ยมันเดือดร้อนอยู่แล้วครับพี่ธานีแต่ตอนนี้เนี่ยความต้องการของชาวบ้านในเรื่องของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อยากให้เร่งบูรณาการ ในส่วนของเขื่อนกั้นน้ำ
ครับ
คือเอาชิปพายมาปักช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนเพราะว่าปั๊มน้ำที่ใช้อยู่3ตัวเนี่ยมันจะได้ช่วยได้น้ำจะได้ไม่ต้องท่วมขัง
ครับ
ครับผมขอความเห็นใจหน่วย
ครับ ส่วนตัว ครับส่วนตัวโครงการเองครับพี่ธานีเราก็อยากจะให้ทางหน่วยงานนี้เร่งทำให้เสร็จให้มาถึงจุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอยากให้ดำเนินการในบูรณาการในส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้มันจบสิ้นเพราะว่าผ่านไปหลายผู้อำนวยการแล้วก็ยังเป็นโครงการที่ยังอยู่ยังเอื้อมไม่ถึงครับผม ครับ
อยากขอความเห็นใจหน่วยงานเลยทีเดียวใช่ไหม
อยาก อย่างมากเลยครับขอความเป็นใจประชาชนนะครับเดือดร้อนจริงๆครับ
ครับโอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของทางฝั่งชาวบ้านนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผู้อำนวยการเขตของสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับนางธราพรอำนวยสารนะครับได้ลงพื้นที่สำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านเปิดเผยนะครับว่าสำนักงานเขตเข้ามาดูแลชาวบ้านในพื้นที่ตลอดซึ่งชาวบ้านทุกคนรู้ดีนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ติดกับแม่น้ำยังไงก็ถูกน้ำท่วมอยู่แล้วแต่น้ำท่วมแต่ละครั้งนะครับก็จะใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงน้ำก็จะลดลงและเมื่อกำแพงอันใหม่เสร็จสิ้นนะครับสถานการณ์ก็จะดีขึ้นมากกว่านี้นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับชาวบ้านที่นี่นะครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเมื่อไหร่และขอเตือนคุณผู้ชมนะครับประชาสัมพันธ์เอาไว้ด้วยว่าช่วงบ่าย 2ของวันนี้น้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาจะถูกน้ำทะเลหนุนสูงนะครับอยากให้ชาวบ้านที่อยู่รอบแม่น้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังสถานการณ์ด้วยนะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นครับอนุศักดิ์ภูมิเทศรายงานสดจากเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ
ครับขอบคุณคุณเออนุศักดิ์นะครับรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ AIS 5G ด้วยย้ำอีกหนึ่งครั้งบ่าย 2 วันนี้น้ำทะเลจะหนุนใครที่มีบ้านอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเก็บของขึ้นสู่ที่สูงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ